เที่ยวไปด้วยแล้วก็ได้เงินไปด้วยไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะวันนี้เขาทำงานอะไรกัน อยากได้แบบนี้กันไหมคะ
ส่วนลึกสูงสุด ใจ อยาก
ร้องเพลงไคโย
ว่าฉันรักเธอที่สุด
ร้องเพลงไคโย
ร้องเพลง
อ้าวไม่ต้องแล้วไม่ให้ร้องแล้ว มาพักผ่อนร้องเพลงเขาด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ทำออนไลน์อยู่เห็นบอกเป็นไงบ้างตอนนี้ชีวิต
โอ้ยชีวิตแบบพี่ไม่เครียดอ่ะแล้วก็รายได้พี่ก็เข้าตลอดเลยอ่ะพี่ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่โชคดีอ่ะที่มาอยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่ไลฟ์สไตล์แบบนี้เนาะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่อ้อยด้วย
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน
ได้ผลลัพธ์
เลี้ยงลูกไปด้วย
เลี้ยงลูกไปด้วย
แล้วไง
ไปด้วย
อันนี้เลี้ยงหมา อันนี้เลี้ยงหมานะเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกค่ะ
ยังไง
ก็เลี้ยงลูกด้วยทำออนไลน์ด้วยยอดเข้าทุกวันเลยนี่
ไหน ขิงหน่อยขิงหน่อยนี่เนี่ยค่ะอันนี้คือตลาดอะไรคะพี่
อันนี้ตลาดกระดูกแล้วก็กดไหลย้อนก็ทำนะคะ
หนีไปไหนมาเนี่ยมานั่งเล่นน้ำอะไรตรงนี้
หนีมาเที่ยวเนี่ยค่ะเพราะว่าขายของออนไลน์เนาะเราอยู่ตรงไหนเราก็ขายได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอขิงหน่อยเห็นบอกว่าเมื่อกี้วันนี้สดๆร้อนๆเลย อะไรทำตลาดอะไรอยู่
ทำตลาดยูโปรเฟกกับยูนิออยค่ะ
ก็คือกระดูก
ใช่ค่ะดูแลกระดูกดูแล
เห็นบอกว่าเพิ่งสดเมื่อตอนบ่ายเลยยังไงขิงหน่อย
ก็วันนี้เมื่อ 2-3 วันนี้ใช่ไหมคะขายไปชุด 3 เดือนนะคะ 11,470 บาทค่ะ
ว้าย ตรงนี้10,000 กว่าบาทค่ะเพิ่งเข้านี่ถ้าเล่นน้ำอยู่เงินก็ไหลรัว นะสุดยอดเลย พี่การกับพี่เพนทำอะไร อันนี้ทำอะไรกันอยู่กิน
กำลังกินกัน
กินด้วย
กำลังกินค่ะ
กินด้วยกินด้วยมาเที่ยวชะอำเห็นบอกว่ายอดไหลรัวๆเลยทำตลาดอะไรอยู่นะ
ตอนนี้ทำเกี่ยวกับเส้นผมค่ะคุณอ้อน จะบอกว่าลูกค้าเนี่ยเคยใช้ไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำได้อีกขวดนึงค่ะคุณอ้อนดีใจมาก
นี่เป็นลูกค้าที่ซื้อซ้ำ
ใช่ค่ะ
ผมร่วงผมบางเป็นเซรั่ม
ใช่ค่ะ
ผมขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นมาก็คือดกดำด้วยสำหรับคนที่ยังมีฮอร์โมนภายในอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมหงอกด้วยค่ะพี่อ้อนผมหงอกช่วยได้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่าสุดนะเรามีตัวที่แชร์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รอเก็บยอดขายเลยส่วนคนนี้ยังไงก่อนพี่เพน
ก็อยากปังค่ะอยากจะขายได้บ้างค่ะ
ทำยังไงพี่ทำอะไรอยู่
กำลังเรียนเลยค่ะกำลังเรียนเพราะว่าให้พี่การค่ะมาสอน
อ๋อนี่คือสร้างเพจยิง ad
ใช่ค่ะสร้างเพจยิง ad
เขาเรียกว่าจับมือจิ้มจับมือทำเอาลุยกันตรงนี้เลยเที่ยวไปด้วยเงินไหลไปด้วยรัวๆเลยค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะชอบค่ะอยากจะปังเหมือนคุณการเลยค่ะ
ทำอะไรกันคะสองสาว
แต่ง
พี่หลิงกับพี่แอน
ค่ะ
นี่มาพักผ่อนที่ไหนนะเนี่ย
อุ้ยวันนี้มาที่ชะอำค่ะพูลวิลล่าค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากๆได้ข่าวว่าปังมากๆระหว่างที่เที่ยวอยู่นี่กำลังดูเงินไหล
ใช่ค่ะวันนี้ก็มียอดโอน
ทำตลาดอะไรวันนี้ยังมียอดโอนเข้าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำตลาดอะไรกันอยู่
กดไหลย้อนค่ะ
กดไหลย้อนทำไมปังอ่ะทำไมขายดี
ลูกค้า
สินค้าดี
สินค้าดีคนซื้อซ้ำค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆมาเที่ยวแล้วเงินไหลแบบนี้มีความสุขไหมคะ
อุ้ยมีความสุขมาก
นี่ให้เพื่อนๆดูหน่อยไหนขอดูหน่อยอันนี้ยอด COD ป่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอ COD เท่าไหร่เนี่ย
COD 1,680 ค่ะ
นี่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 ให้กล้องดูหน่อยเธอของแล้วของพี่แอนนะคะ
1,700 บาทค่ะ
เย้
มีความสุขมากเลย
นี่กี่บ้านแล้วเนี่ยระหว่างที่อยู่ชาม
ก็จริงๆแล้วเราเพิ่งเริ่มทำนะคะ แต่ว่าวันนี้2-3บ้านไปแล้วค่ะ แต่ว่ายอดวันหนึ่งวันนี้ก็เกือบหมื่นแล้วนะคะ
โอ้ยขิงเก่งนะแล้วบอกพี่อเล็กก็ไม่น้อยนะ
ใช่ วันนี้โอ้โหก็มีแบบว่าโอ้โหยอดเข้าแบบรัวๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งทำการตลาดอันแต่ว่ายอดเข้าวันนี้ทั้งวันเลย
ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือและทุกๆอย่างที่พวกเรามีนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะ อยู่ที่นี่ได้พักผ่อนแล้วก็เงินเข้าด้วย ใช่แล้วค่ะ พวกเราทีม Task Together ค่ะ พร้อม support พวกเราทุกคนใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ จับมือจิ้มจับมือทำและรับผิดชอบผลลัพธ์พวกเราทุกๆคนใครก็ตามค่ะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ อยากได้ไลฟ์สไตล์แบบเรา อยากได้ไลฟ์สไตล์อยากได้รายได้ไหลรัวๆและอยากเป็นตัวแทนขายออนไลน์ในทีมของออนและ Task Together พวกเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นทักหาพวกเราได้เลยทุกคนเนาะ
ใช่
แล้วเจอกันค่ะ บาย